สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระวันศีลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฮู้บ่แม่ครัวว่ามาหยัง มื้อนี้แม่ครัวเดินทางมาประมาณ 20 กิโลค่ะพี่น้อง มื้อนั้นแม่ครัวมาเก็บเห็ดเผาะอยู่ภูหน่วยนี่แหละพี่น้อง ภูถ้ำผาผักหวาน ได้เห็นพญาบึ้ง มื้อนี้แม่ครัวเดินทางมา มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งพญาบึ้งสิให้โชค งวดนี้ งวดวันที่ 1 มิถุนายนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากันหลายคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป แม่ครัวสิพาไปเบิ่งพญาฮูบึ้งนำกัน แม่ครัวเดินทางมาแล้ว 20 กิโล เดินทางมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้กำลังย่าง ย่างไปไส ย่างไปหาพญาฮูบึ้งอยู่เทิงภู มาเก็บเห็ด น้องชายเพิ่นพ้อพญาบึ้งไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขหรือ โอ้ บ่แม่น ไปเบิ่งฮูพญาบึ้งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันกับแม่ครัว อ้าว ค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พญาฮูบึ้ง ฮูงามงามพี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่ อ่ะ แม่ครัวกำลังตั้งกล้อง หมอธรรมเพิ่นกำลังหมอสูตรหมอขอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังแต่งขันพิธีรีตองอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา รอเบิ่งการพิธีธรรมของหมอสูตรหมอขอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทานลูกหลานมาขอโชคขอชัยขอลาภ ณ มื้อนี้วันนี้ ณ ภูมิสถานแห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทานเปิดโชคเปิดลาภเปิด โอ้ เบิ่งไกลๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาค่ะพี่น้อง อวยหน้ามาทางตะเวนออกพอดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา หมอขอเพิ่นกำลังตั้ง ณ ได้เวลาและนาทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา หมอสูตรเพิ่นกำลังตั้งขันขอเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งไว้ค่ะพี่น้อง วิธีเพิ่นสิเป่าอันไหน เพิ่นสิตั้งขันขอแบบใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่กลางภูเด้อค่ะ ภูถ้ำผาผักหวาน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คือมื้อนี้ลูกหลานมาขอตัวดี ขอนำยาแม่อย่างไรยาแม่บึ้งบ่
พญาบึ้ง
ยาแม่บึ้งนี่ละ
พญาบึ้ง
มีลูกศิษย์ลูกหากับมาน้ำไหลอยู่เขาอยากเห็นอยากเบิ่ง
เมน
มาขอโชคขอลาภ
ค่ะ
นำยาแม่นี่ละว่า
ตั้งขันขอขึ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นสิสวดอันใด สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานแม่เจ้าธรณี
อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิพุทธยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิพุทธยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิพุทธยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ จะมันตาจักวาเพสุอันตรายคัตตุเทวตา สัทธมังนิสัทธาสุนันตุ จักเขกเมจารุเปจิริสิขาลตะเจจันตาริเสมิลานิ ทีเปลตะเจจะคาเนตลุนาคาเน ปาหเนเจหะมันทุหิเจเจ ผมมาจิยันตุเทวาสารธาลวิสเม ยักหาคักธรรมนาคาสันตาสันติเจ ยังมิวะละสัมมาสัมพุท เอาเด้อเนี่ยแม่บึ้งก็ได้ลูกหลานมาขอเพิ่งบารมี เนี่ยมาขอตัวรับตัวดีแล้วใกล้มือมันที่ออกแล้วขอให้ โปรดภายลูกหลาน อันที่คาบอันใดขึ้นมากก็คาบ
โตมันสิออกรางวัลที่หนึ่ง
โตมาที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งก็มืออื่นบ่
เลขท้าย2 ตัว 3 ตัว
เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวนี่ก็ คาบขึ้นมาให้ลูกหลาน
ลูกหลานมาขอ
มึงโอ้เขามาเพิ่งผ้าบารมี น้ำยาแม่นี่ละขอจะได้ก็ได้
โปรดอย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อ
ให้ตัวเจ๋งๆโลดจะปิดอย่าบัง ให้ชัดเจ๋งๆกันที่ให้อย่าให้โดน ปล่อยลงมาถึงกากัน เอาลงไปแล้วก็ขอให้แม่นี่คาบขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น ตัวดีเลย สัจเจกับเมจเจติสิขาตเจเป็นตาริเส มานิ อิรัตติอุปนิสันนาคา
เบิ่งเด้อค่ะ พิธีการทำพิธีขอเลขนำพญาบึ้ง เจ้าแม่พญาบึ้งผู้อาศัยอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูกหลานขอถ่ายทำให้พี่น้องไปสู่โลกกว้างให้เพิ่นได้เห็นเด้อ
มาขอนำย่าแม่นี่ล่ะ เพิ่นสิโปรดสิภัย ก็ย่างก็สองสามทิศนี่เพิ่นก็ว่าขอนำเพิ่นโลด แต่ว่าลูกหลานก็ได้ อยากสิให้ข้าวขึ้นมาเด้อย่าแม่เอ้ย
ให้สามตัวตรง สองตัวล่างโลดเด้อพญา เจ้าแม่เอ้ย โผดภัย เอฟซี โผดภัย พี่น้องผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก
นี่เจ้าคนที่ทุกข์ที่ยากนะ ยังมาขอเพิ่งบารมี อยู่นี่ก็ได้นำย่าแม่บึ้งนี่ละ
ลงไปอีก ลงไปเบิดซะก่อนแน่ อันไหนเบิดสุโตอยู่ จั่งเคลียร์ลงไปทีเดียว
ข้าวขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้อย่าแม่เอ้ย
อย่าอยู่โดนเด้อติ
มันค่ำมันมืด ลูกหลานมาแต่ไกล มันมาใกล้ๆเด้อ มาขอนำย่าแม่นี่
15 โล 20 โลพุ้นนี่ติมาติ
ได้ยินเพิ่นซาเพิ่นลือว่าย่าแม่นี่ล่ะเพิ่นปล่อย ก็เลยมา
เอา เพิ่นก็อยากให้ลูกหลานได้ตัว เพิ่นจั่งให้เห็นเนาะ เพิ่นจั่งให้เห็น
บ่ขึ้นมา
บ่ขึ้นบ่ ทั้งเก่าอยู่บ่
เอาซ้ำมาแต่ว่าเห็นขาอยู่นี่พ่อ
ขากำลัง
ตัวที่แรกเนาะ
เอาค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา ตัวนี้คือบ่มีเลข
นะ บ่มีหยังได้ถูกเขียนหยังเด้
ตัวใด ตัวใด
เลข 8
เลข 8 8
เอามาใกล้ๆ
เขียนอันน้อยคือเนาะ
โอ้ย ผู้ใดล่ะมาเขียนน้อยแท้ ใส่ละเลข
เลข 0 อะไร
อยู่ใส่ละเลข
เลข 0 บ่
เลข 0
เอาก็สิ 0
เอาอยู่ใส่คือบ่เห็น
นั่นไง
นี่
นี่ เราเขียนหน่อยโพด
นี่เขียนตัวน้อย ยังเขียนอะไร เขียนเลข
เลข 8 บ่
ชัดๆ โลด แต่มันก็น่าสิ
80
80
ขีบมากเลยอยู่เทิง
ตัวอยู่เทิงมันบ่
เอ้า ตัวนี้ขึ้นหน่อยสิ เดี๋ยวมันก็เลยไฟ
มันคือกอดไว้ครับ
โอ้ เลข 8 เลข 8 นี่
พอ ซุ่มหันยังกอดไว้อยู่
เออ กอดได้สิ เอาขึ้นมาอยู่ดีละเนาะ
แต่ว่า 80 เนี่ยคือคู่แรก
เออ
เพิ่นเอากองไว้วันที่แรกเลยหยิบขึ้นมาบัดบ่ได้เอาขา
อันนั้นกอดไว้เด้อพี่น้อง
ไป
พญาบึ้งยังกอดไว้อยู่ บ่ยอมปล่อยขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ อันฮู้อยู่ค่ะพี่น้อง อันฮู้อยู่ ยังกอดไว้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวเอาขึ้นมานั่น 80 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 8 ขึ้นมาก่อนหมู่ แล้วก็มา 0 นำก้น นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ 8 ขึ้นมาก่อนหมู่ บัดนี้ก็มา 0 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเลขพญาบึ้งมื้อนี้แม่ครัวมาเอา 8 ก่อนหมู่ 8 แล้วก็มา 0 เอารอเบิ่งอีกพี่น้อง ถ้าเพิ่นให้สามตัว อันนี้คือน่าจะเป็นเลขล่าง เพราะว่าเป็นเลขสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พญาบึ้งยังขายังกอดตัวเลขแนวทางไว้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ขาบึ้งยังกอดตัวเลขไว้อยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ปล่อยขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้อง เห็นตั้งแต่พญาบึ้ง
เห็นแต่ขาเพิ่น
ได้แต่ขาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวเลขสองตัวได้ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทาง
นั่นเพิ่นลบลงไปแล้ว
เอาคาบขึ้นมาเด้อ พญาบึ้ง โอ้ คือผู้โก้ผู้งามแท้ มาเด้อ สิพาไปดังฮอดประเทศนอกพุ้นเด้อบาดนี้ คันแตกสามตัว
อันนี้สามตัวเลยนะ
แม่น
สาม
คันขึ้นมาสามตัวบาดนี้แตก รางวัลที่ 1 สามเลขท้ายสามตัวนี่ ดังฮอดประเทศนอกพุ้นเด้อ เจ้าพญา นี่ค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยเลขสามตัวขึ้นมาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขล่างแม่ครัวได้ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ย นี่ครับ แดงบ่ได้ขาว
เลขล่างแม่ครัวได้ขึ้นมาแล้วเด้อค่ะ มา มา ขวดขึ้นมา ขวดขึ้นมาค่ะ ขวดขึ้นมาเด้อพี่น้อง อ่ะ พญาบึ้ง ตอนนี้แม่ครัวกำลังรอ รออยู่เด้อค่ะพี่น้องว่าพญาบึ้งใหญ่เพิ่นสิขวดขึ้นมาให้เฮาบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขท้ายสองตัวเพิ่นเอาขึ้นมาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง กำลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันกำลังถ่ายทำสดๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะ ขึ้นมาเด้อบาดนี้ ขอเด้อเจ้าที่เจ้าทานเลย แตกสามตัวสองตัวให้เอฟซีเพิ่น เพิ่นเจ้าก็สิเป็นคนดังเด้อบาดนี้ รออยู่เนาะค่ะพี่น้อง การรอคอย มาเอาอยู่ดงอยู่ภูเด้อค่ะพี่น้อง ผาผักหวาน มาพ้อที่อยู่เพิ่นงามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น แม่ครัวกำลังถ่ายทำสดๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง มาคาบขึ้นมาค่ะ มาเด้อ รอเนาะค่ะ เฮาก็รอ รอการพญาบึ้งสิคาบตัวเลขแนวทางขึ้นมาสิเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขท้ายสองตัวได้มาแล้ว รอเนาะค่ะ
ดู
เอาพี่น้อง พญาบึ้งยังบ่ยอมคีบขึ้นมาเด้อค่ะ ได้ตั้งแต่สองตัว หวงซ้ำพี่น้อง หวงบ่ค่ะพี่น้องนั่น หวง หวงตัวเลขแนวทางบ่ยอมปล่อยขึ้นมาแล้วค่ะ ได้แค่สองตัวท้ายเด้อค่ะพี่น้อง เอาเป็นตัวใดแม่ครัวสิไปเว้าในคลิปสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เดิกประมาณ 2 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง เอา มื้ออื่นถ้าจังใดแม่ครัวสิมาตามตัวเลขแนวทางของพญาบึ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ บาดนี้ พญาบึ้งได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนที่แม่ครัวเอาขึ้นมาตัวที่แรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้เขียนนี่เป็นเลข 8 แม่ครัวก็บ่ได้เขียนกับมือเนาะค่ะ หมอธรรมเพิ่นเป็นผู้เขียน แม่นเลข 8 หรือเลข 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวที่แรก ตัวที่สองออกจากฮูพญาบึ้งแม่นตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวเป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดคลิปแต่อยู่พุ่น มืด 2 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง 2 ทุ่ม ตัวนี้เป็นตัวที่แรกเด้อค่ะพี่น้อง ที่ได้ขึ้นมา พญาบึ้งเพิ่นขวดขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นคือเลข 8 เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นคือเลข 2 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา แต่ว่าเลข 0 นี่ชัดเจนพี่น้อง อ่ะ แม่ครัวสิเขียนใส่ในคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 1 มิถุนายน 67 เลข พญาบึ้ง บึ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวไปเอามาใหม่ๆ สดๆ หมาดๆ ตามที่เบิ่งตัวเลขผู้เขียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ได้สองตัวปกติ
เอาค่ะพี่น้อง ว่าสิได้ ถ้าเอาสามตัวกะบ่ได้พี่น้อง เพิ่นบ่ยอมให้ เพิ่นบ่ยอมให้ พี่น้อง แม่ครัวเฮ็ดเป็นจังซี่เด้อ ตัวนี้เป็นเลข 80 เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นคือเลข 20 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้แม่ครัวเฮ็ดไว้สองตัวซะ เพราะว่า ตามที่ผู้เขียนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ คันว่า 8 ก็บ่แม่น คันว่า 2 ก็บ่แม่น ก็เลยคล้ายๆ ว่าเป็นคือเลข 8 กับเลข 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลข 0 นี่ชัดพี่น้อง นี่ชัดค่ะพี่น้อง นี่ เพราะว่าตัวนี้ขึ้นมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลข 8 นี่คือว่าเลข 2 นี่ขึ้นมาก่อน เป็นลักษณะนี้ ได้แค่สองตัว ว่าสิเอาสามตัว พญาบึ้งเพิ่นบ่ยอมปล่อยค่ะพี่น้อง เพิ่นกอดไว้เลย เอา ได้สองตัว เฮากะมาเฮ็ดเป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวไปเอามาใหม่ๆ สดๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาตอนใดลงตอนนั้น อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ขอให้พี่น้องโชคดีกับเลขพญาบึ้ง แม่ครัวสวัสดีค่ะ